วันนี้มะลิเป็นมีมไหมทุกคนวันนี้มะลิเป็นมีมปะ
ทุกวัน
หรอ
กำลังเลงอยู่ว่า
Millie is walking meme.
จะสักอะไร
แต่ว่าเมื่อคืนตอนงานกาล่ามะลิไม่เป็นมีมนะ
ไม่จริงเลยอ่ะครั้งที่แล้วมาประกวดคือต้องคุมอาหารแต่ครั้งนี้
I'm very disappointed in you.
คือแบบต้องกิน
I was like that.
เมื่อวานนาตาเลียเอาไปของ
วันนั้นอะไม่ตอนลดตอนตั้งแต่เข้าประกวด
เช้า จ้า ได้
เอาไปถ่าย
ได้เหลือขนมหวานแต่ว่ากลับมากินก็ได้ไหมคะ
ได้กลับมาเดี๋ยวกลับมากินได้
ได้
ฟรีด้วยมีเช็คปากเดี๋ยวออกมาถ่ายรูปตรงนี้แค่ตรงนี้
ทำอะไรคะ
ไม่เหลือแล้ว
แค่สี่คน
มูปอมจากมีมเมื่อคืนไม่ได้อันไหนคะอันไหน
เข้าไปทุกไลฟ์ของทุกคนเลยอ่ะ
ผมตรงนี้ขึ้น final ตลกตลก ตลกและ นาตาเลียมุกนาตาเลีย
แปลก
ดีค่ะ
มุก
ยังมันจำแมรี่อะไรเต้ เออจบทำไม Oh my god.
ไม่ได้เอาลิฟต์ลงมามาลิมีลิฟต์ปะ
ไม่ยูมีไหม
ไม่ ทิชชู่อยู่ไหนอีกแล้ว
ไม่ได้เอาแปรงมา ใส่หมวกนิรภัยคุณ หน้าผากแรงหมดเลยนะคะ โอปอเคยประกวด 2022
มีคนถามว่ากลับกรุงเทพมีแผนจะออกกำลังกายไหม แผนจะนอนยังไม่พอเลย
เมื่อกี้ก็มีคนถามหนูเหมือนกันยังไม่ได้ตอบเลย ถ้ามีเวลาก็ออก
อยากออกกำลังกายมาก
ช่วงสี่มากเออเลิศ
Oh my god.
ขอสับกระเทยคำต่อไป
อร่อยมาก
โอ้โห
นี่นะคะ
แล้วเพิ่งทาลิปอ่ะ
เดี๋ยว
ใครสั่งสองอันน่ะ
ก่อน
ตำมังคุด
ยายนั่นเราขอด้วยนะ
อุ๊ย
ตักด้วยกันตักด้วยกัน ใช่อันที่สอง ตักด้วยกัน
ขอด้วย
ตำมันแล้วเพิ่งทาลิปไป
นี่นี่นี่แล้วก็นี่
แต่ไม่อยากกิน
สัมภาษณ์ก่อน
โอเค
รอแม่ปุ้ย
เริ่มเลยโอเค
มีขอ
แป๊บนึงนะเดี๋ยวมา
ด้วย
everyone มา
ทุกไลฟ์นะคะ
บาย
คู่นะคะ 3 เครื่องนี้
ได้
โอปอเป็นดาวเขาจะเก็บภาษาแน่นอน
เดี๋ยวขอเอาน้องไปถ่ายรูป
Hey everybody
ขอบคุณค่ะ
ถ่ายรูปตรงไหนคะพี่กรณ์
เออเอาสิ
ถามจริง
แต่มังคุดอร่อยมากเลย
ไหลไปด้วยต้องเติมปาก
เออ
Mabuhay Philippines team. Have
ตรงไหนไลฟ์ตรงไหนอะตรงนี้เหรอ
ที่ไหนวะ
อุ้ยขอด้วย
อ่ะ
นะทุกคน
ไลฟ์ชนไลฟ์กันไปเลย
อุ้ยแล้วหนูว่าเข้าไปอยู่ในไลฟ์พี่ซู
เราจะต้องไลฟ์โชว์เต้นส้มตำกันนะคะ
ว้ายมาไวมาก
ขอหนึ่งคำ
พี่จะถามครั้งหนึ่งใคร take care ไปตำส้มตำมุกนะ มันตรงคนตำคู่กับมุกนะ
กล่องนี้ก่อน MUT เหรอหรือว่าของอะไร MUT เลย
ทีมนี้
เริ่มต้นที่ถั่วฝักยาว
คืออยู่ทีมนี้ เราอันนี้ทีมอีสานคนแม่กลาง
อ่ะ
แม่ไปทีมนู้น
เอามา
อันนี้ทีมอีสาน
บอลหนูต้องช่วยพี่แล้วแหละ
ไว้ใจได้
เริ่มต้นให้ใส่
แล้วพวกแม่สีมา
ถั่วฝักยาว
ถั่วฝักยาว
ครับ 4-5 ชิ้นครับ
สะอาดแล้วเรียบร้อย
ใช้มือได้เลยครับใช้มือ
เป็นลาว
ใช้มือได้เลยใช้มือได้เลย
เดี๋ยวแม่จะเป็นคนชิมเอาใครทำให้อร่อย
แม่แน่ใส่แค่
โอเคพอแล้วครับพอแล้วแล้วก็ใส่พริกครับ
พริกอันนี้เหรอคะ
ใช่ครับ
อ่ะเท่าไหร่
เชฟไม่ต้องบอกเดี๋ยวใครทำไม่อร่อยนะหักคะแนน
Can I have a ถั่วฝักยาว Yes
ใครทำไม่อร่อยฉันก็จะหักคะแนน
สักสองช้อน
แล้วมะนาวมะนาวนะคะ
เดี๋ยวตำก่อนครับ
ตำก่อนค่ะ
อ่ะพี่สูตักพริกมา
ตำก่อนเราจะตำให้ถั่วแหลกนิดหนึ่ง
ตำแรงๆเลย
ประมาณนี้
แล้วอะไรต่อคะ
แล้วก็มะเขือสีดาครับ
เอามาหั่นเลย
ครับระวังมือนะครับ
โดยใช้
ใช่
ผลิตภัณฑ์ของเป็นลาวค่ะ
ใช่
นี่เรากินประจำ
ใช่เลย
คิดถึงเป็นลาวคิดถึง
ส้มตำไทยอันนั้นใส่ถั่วลิสงกับกุ้งแห้งครับ
อันนี้นะปลาร้า
หนึ่งช้อน
ที่สุด
แล้วก็ถั่วกุ้งแห้งหนึ่งช้อน
แห้งหนึ่งเราไม่ใส่กุ้งแห้ง
ถั่วตำปลาร้าใช่ไหมตำปลาร้าครับตำปลาร้าไม่มีกุ้งแห้งครับ
อันนี้ใหม่ล่าสุดผัดหมี่
แล้วอะไรต่อคะ
ใช่แล้วก็ตำให้น้ำมะเขือมันออกนิดนึง ให้มะเขือมันออก ใช่ครับผม
นี้เดียว
นั้นไปถึงไหนแล้วมะเขือสีดาครับมะเขือสีดา
โอเคแล้วไงต่อ
แล้วก็ใส่มะเขือเปรี้ยวด้วยสักสองลูก
หั่นอีกเหมือนเดิม
ใช่ครับ
ใส่ยัง
ลูกหนึ่งก็พอครับลูกหนึ่ง
นี่ค่ะ
สีเขียว
เป็นเซตอย่าง
ลูกเดียว
ผัดหมี่โคราชถือว่าขึ้นชื่อเลยนะคะหลายๆคนอาจจะ
ใช่ครับผม
ผัดหมี่โคราชจะมีความเอกลักษณ์มีความเผ็ด
ระวัง
ระวังมือนะระวังมือนะครับ
ไทยจะมีความ
โอเคแล้ว
เสร็จแล้วเราใส่น้ำปลาร้าสองกระบวย
โดยเฉพาะผัดหมี่โคราช
คนนะคะ
คนครับคน
และตอนนี้สาวๆของ
มะเขือเทศ
ใส่
นี่
สองกระบวย
มาดูสิว่านี่โอ้มีแต่สาวๆแบบตัวจี๊ดทั้งนั้นเลยไม่ว่าจะเป็นสาว
แล้วก็เราใส่
แท้นะคะหรือเป็นสาวลูกครึ่งสาวอีสานมหาสารคามเนอะจ้ะเด้อและก็สาวฝรั่งนะคะ
ใส่
ฝรั่งตำส้มฝรั่งตำส้มนะจ๊ะ
ปรุงรสด้วยน้ำเชื่อมหนึ่งกระบวยครับ
อันนี้ไหม
อย่าให้หย ดอย่าให้หยด
อันนี้ก็จะเป็นวัตถุดิบนะคะในการตำส้มตำเนาะ
อย่าหยด ห้ามหยดใครหยดหักคะแนน
หลายคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะ
เธอยกมาทั้งอัน
เดี๋ยวเรา
ทำไมเส้น
เลย
จะหั่น
มะละกอมันต่างกันเลื่อนไปเลยค่ะพี่แอดมิน
อันนี้
ใส่
จะ
แล้วก็
น้ำเชื่อม
มีเส้นมะละกอที่เป็นเส้นสับ
อะไรต่อคะ
ระวัง
บีบได้บีบลงไปเลยครับไม่ต้อง
กับมะละกอที่เป็นเส้น
มะลิอยากหั่น
เส้นขูด
ไม่ต้องหั่นแล้ว
เล็กๆให้กินได้
บางๆ
ไม่ต้องหั่นครับบีบเลยบีบ
เส้นสับเนี่ยก็จะเอาไว้ใช้ในตำลาวตำ
บีบแล้วใส่
เลยใช่แล้วก็
ไทย
เขา
ตำ
แต่ถ้าเป็นตำหลวงพระบางเราจะ
ไม่มะลิหั่น
แล้วก็
ใช้เป็นเส้น
มะลิชอบหั่น
น้ำปลา
ยาว
ก็เดี๋ยวเราจะ
น้ำปลา
เอาออกนิดนึงครับ เอาผัก
นี่
เกลือ
อีกนิดนึง
นี่ไง
นี่
ประมาณนั้นใส่เลย
โหคุณแม่บอกว่าถ้าเป็นภาษาอีสานเรียกว่า
น้ำปลา
ไม่ต้องใส่ครับน้ำปลา
เฮ็ดบอกคือ
นี่บอกคือ
แล้วก็ใส่เส้นเลยครับ
เฮ็ดบอกคือเฮ็ดบอกคือให้แม่เฮ็ด
ใส่อะไร
ใส่เส้นเลยอันนี้
ใส่เส้นอันนี้เหรอคะ
นี่ ตัวจริงนะ
แล้วก็มะนาว
นะคะ
มีการเคาะเลยนี่
ทีนี้ตำเลยตำเลยครับ
จริงๆแล้วตำส้มตำให้อร่อย
ตำเลย กำเดียวพอเหรอคะ
อยู่ที่ฝีมือไม่พอ
ใส่แล้วครับอันนั้นใส่แล้วใส่แล้ว
ปากต้องจ๊อบแจ๊บจ๊อบแจ๊บตลอดเวลาด้วยคุณแม่แบบเพราะว่าคนตำเปรี้ยวปาก
นี่ นี่
แม่ลงมือเองแล้ว
นี่เร็วมากนี่
โอ้เปรี้ยวปาก
แล้วอะไรต่อคะ
โอ้พอยังตำไม่เสร็จลูกใจเย็น
ทีนี้เราชิม
ว้าว
อุ้ยดูมาริสาดูมาริสา
ชิมนะคะ
นะคะ
นี่กำลังยั่วนะคะเขาเรียกว่ายั่ว
ยัวแล้วยัว
การตำแบบไม่แรงมากเขาเอื้นยั่วนะ
ฉันจะบอกว่า
ดูท่าจับ
ยั่ว
อะไรรู้ไหม
สากซะก่อนข้างนี้
เห็นท่าตำแล้วฉันไม่ไปเป็นลูกสะใภ้สักคน
จับ ไอช้อน
นาน
ต้องทำท่านี้เหรอคะแม่
เพราะว่า ถ้าลูกสะใภ้ที่ดีต้องตำเสียงดังไป
เนี่ยฮะ
ต้องทำเป็น
สามบ้านเจ็ดบ้านไง
นี่
เออ
เอา
signature
ใช่ครับถอดกระดอง
เจอ
สิ่งนั้น
กลัวแล้วกลัวแล้วกลัวแล้ว
แม่ปุ้ยคล่องมาก ผ่านมะละกอแบบคล่องเวอร์
นี่นะครับ
น้ำตาลอ่ะ
เราต้องใส่น้ำตาลไหมคะ
ใส่น้ำตาลนิดหน่อย
อันนี้ตำไทยใช่ไหม
ในน้ำตาล
น้ำเชื่อมมันนั้นครับ
อัน
อ๋อ
ใช่ครับผมหนึ่งช้อน
นี้เหรอคะ
นี่นะคะเดี๋ยวแอบ tie-in นิดนึงแอบ tie-in นิดนึง tie-in นะสินค้าเขาก็มีนะคะแบบว่าสามารถซื้อกลับบ้านได้โดยเฉพาะของทั้งหมด
แล้วก็คนเลยครับทีนี้แล้ว
ผมจะได้ใส่พวกนี้นะใส่ไปย่าง
จริงๆมันกุ้งก็อร่อยนะคะ
นี่แล้วก็เกือบ
ใครที่สนใจอยู่ที่
แม่ระวัง
อันนี้
ตอนนี้นะคะมี 2 สาขาเนาะคือเป็นลาวเขาใหญ่และเป็นลาวหัวหิน
เอามะนาวมาลูก คือน่ะเหม็นปลาร้านะเดี๋ยวต้องเดินทำอะไรอยู่นะ
ใกล้เร็วๆนี้จะมีเป็นลาวพระราม
โอเค
ครับ
2
อาชิมใหม่
ใช่
นะจ๊ะ
กินอีกแล้วแทนที่จะเวลาไปฝึกเดินคนเราก็ต้องกินนะคะคนไม่ใช่หุ่นยนต์นะคะจะบ้า
อันนั้นอร่อย
ขอด่าแทนเลยคนเราก็ต้องกินนะคะไม่ได้หุ่นยนต์นะคะ
หยิบมาหลายๆอันเยอะ 3-4อัน
เออเดินทั้งวันนู่นไม่ได้หุ่นยนต์ขายร้านนะคะ
ไม่อยากชิมอ่ะ ขอชิมของอันนี้ได้ไหมปลาร้าอีก
เฮ้ย
ปลาร้าได้เอง
นะคะ
เฮ้ย
เฮ้ย
โอปอทำอะไรอ่ะ
บอก
ต้องทำ
พอแล้วนะคะเมื่อกี้
เอา มาอีกสองอัน
ได้อีกไหมน้ำตาลอีกไหม
พอแล้วนะคะ
พี่เขาน่าเครียดเลยอ่ะ
เปรี้ยวมาก
เขาหมดแล้วว่า
เป็นเราจะเปรี้ยว
ไม่มี
โอเคได้แล้วอร่อยแล้วครับ
จะสั่ง
นี่
ใส่จานได
การันตีไหมสาว้นครราชสีมากับสาวมหาสารคาม
พอเขาบอกว่า
แซ่บอีหลี
ไม่ใช่เขาไม่ได้บอกอย่างนั้นเขาบอกว่าเปรี้ยวคัก
จานค่ะ เปรี้ยวจานมา
เขาบอกว่าส่งคัก
อันนี้ครับ
เปรี้ยวค่ะ ส่งค่ะเด้อนัวมากไป
ยั่ว เลยนะ
นะ
ขอบใจหลายๆเด้อเจ้า
แล้วชิมหน่อยสิ
นี่เอาช้อนสะอาดมาให้แม่หน่อย ทุกคนแป๊บนึงนะเดี๋ยวขออนุญาตปรับไลฟ์แป๊บนึง
จานใหญ่มาก
อุ้ยขอชิมของมะลิได้ไหม
ได
ของวันนี้เป็นไงบ้างลูกอาการ
้
อ่ะป้อนหน่อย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 
อาการ แปลกๆค่ะแม่
มันขาดน้ำตาล
อ่ะทุกคนเรากลับมาแล้ว
เอามะนาวมาอีกมะนาวมาอีกมะนาวมีสอง
ก็ไม่หวานแล้ว
มีใช่ไหม
It's salty.
นี่นะคะ
Yeah, he put
Lots of good with the fish. Okay.
Wow.
ดูดีมากเลยครับ
ดูดีนะ
โอ้ยอันนั้นสีผ่านนะนั่นน่ะ
มาลี
แต่รสชาติก็ผ่านอีกใช่ไหม
อันนี้แม่ทำไม่รู้ระดับ
นี่เราใส่กับแม่เหรอเนี่ย
ช่วยพออีกทีค่ะใส่น้ำตาลใส่ถั่ว
นี่ส้มตำแห่งจักรวาลนะคะ
ส้มตำระดับจักรวาล
ตำจักรวาล
ต้องขูดออกไปให้หมดนะลูก
ตำ UFO
แล้วยายมารีเขาก็ทำตามแม่นะ
แม่บอกว่าขูดให้หมด
ใช่ขูดให้หมดจะได้น้ำมันแซ่บ
ปลาเอาไป
เออ
ส้มตำไทยดูดี
เทียบจาน
เทียบกัน
จานลูกจะล้างสะอาด
โอ้หิวลาดาโดนนิ้ว
อันนี้เป็นแคมเปญไหมคะ เราต้อง
ที่มันบาด
อันไหนชนะไหม
ว้าว
ชิมได้ไหมอ่ะ
ขอภาพนิ่งหน่อย
ไหนแม่ชิมอันนี้ซิ
ให้กรรมการตัดสินใจ
แม่มันแบบมันขาดความหวาน
ขาดอะไรนะ
ถั่วด้วย
ไม่
อร่อย
ตำลาวไม่ต้องหวาน
กับเปรี้ยว
ครับ
ว้าว
สายบุญก็บอกว่าผ่าน
แม่แล้วหนูทำเองแม่ทำเอง
แม่ทำเองของหนูเลยเหรอลูก
ไม่พูดเยอะเจ็บคอ
เอ้ย
เอามาเดี๋ยวโชว์หน่อยสองคนสองคนลูก
ขอชิมหน่อย
ไม่ขอโชว์สองคน
เราไปอร่อยใช่ไหมคะน้องสุ
ถูกต้องค่ะ
สองคนของหนูวันนี้ของ
แก้วนะ
ขอพี่ถ่าย
รหัสเหมือนเดิมนะคะ
เลิศ
MUT ตามด้วย
โอเคว่า
รหัส